นี่เราจะไป ขึ้นเรือกันนะคะเพื่อลงไปชม ที่เขื่อนข้างในเขื่อน ข้างล่างก็จะเป็นท่าเรือนะท่าเรือ ตอนนี้เราก็ไปขึ้นเรือกันนะคะ หลังจากที่ซื้อตั๋วกันแล้วนะ เราจะเป็นเรือเช่าเหมาลำนะคะ อุ้ยสวยมากค่ะ สวยมากเลย มันก็จะเป็นจุดตรวจ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาสก นี่ เราให้ดู กระทิง เป็นที่นี่เป็นอุทยานแห่งชาตินะคะ ไปลงเรือกันเลย
ปลาอะไรเนี่ย
โอ้โห คิดว่าฉลาม
เฮ้ยคอลินกี่พันตันถึง
ไม่รู้อ่ะมันเป็นธรรมชาติของมันแหละครับ เอาลงไปเลย ลำนี้เลยค่ะ เราจะไปลำนี้เลย ไปกันแบบลูกทุ่งนะ ตรงนี้ก็จะเป็นสันเขื่อน
ด้วยนะ
โอ้ยกลางขาแม่ไป
เป็นพันมือพี่พันตัว
หรือว่าเคยเจอเล่นน้ำ
อ๋อมีศูนย์การเรียนรู้
ต้องใส่ชูชีพนะเล่นน้ำ
ตรงนี้ก็เป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านทรัพยากรสัตว์น้ำนะของชุมชนนะคะ
ต้องรับเรื่องกันนะเรา เดี๋ยวนี้ตาติดยาเปียกนะผมโดดน้ำมันเนี่ย มันเปียกกันเลย ไม่
เราจะได้ยินเสียงค้างคาวแม่ไก่เต็มไปหมดเลย
สวัสดีครับ
เสียงข้าวร้องเลย
สวัสดีครับ อย่าก็งงอย่าก็งงอย่าก็งง
อ๋อจากก็งง
โอ้ยน่ากลายกัน
เดี๋ยวไปนอนบ้านมาก่อนนะ
โอ้ปลาอะไรเนี่ย ปลาพลวงอ๋อปลาพลวง
ปลาบึกกันนี่
ปลาพลวง ก็เหมือนเทแท้เลยปลาวิด
ตรงนี้ก็จะเป็นกระชังปลานะคะ โอ้เป็นปลาบึก
ปลาบึกเหรอ อุ้ยน้องตัวย้อย
ตัวโตมาก
ปลาอะไรน้องเดือดว่าคน
ที่นี่ก็จะมีห้องเช่าด้วย
ปลาพลวง มาให้อาหารปลา
ก็
ต้องไปดูก่อนว่าเขามีอะไร
สามารถเล่นน้ำพายเรือ
ต้องไปดูก่อน
ได้หมดเลยนะคะ
ว่าเขามีป้ายมาไหม
ตรงนี้ก็จะมีการให้บริการให้อาหารปลาด้วย มีปลาในกระชัง เราโยนไปต้านหนองรู้มั้งตา
เอาเลยครับดูสีดูดีครับดูสีดูดีครับตอนนี้ไอ้น้องจะแซงครับไอ้บังไม่ยอม
เอาเด้
เอา
ดูมันมาเต็มเลย เอาเลยมันมาเต็มเลยมาเต็มเลย เอาเลยเอาเลยเอายิงกันเลยครับยิงกันเลยครับอันนี้ก็
โอ้โห
ยิงกันเลย
ไอ้นี่ก็จะโอ้
ว่าเบอร์วิดีโอช่วยว่าคน
เอาวิดีโอ
ต้องเล่ามันกดกับวิดีโอ ไปจริงๆทำตาได้รูปเนอะ ไม่พอท้ายออกมาหรือ
ตอนนี้เราก็ออกจากที่กระชัง ฝนก็ใกล้จะมาละ ก็ต้องรีบกลับ น้ำลึก 40 เมตร น่ากลัวมาก เข้ามา เขื่อนนี้ก็กว้างมากด้วย เขื่อนเชี่ยวหลาน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันนะคะ อินชาอัลลอฮ์ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ นะคะ สวัสดีค่ะ
อ๋อที่เขาไปนอนในนู่นเลยด้วยมา
อืม